สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรเด่นบนล่าง 3ตัว60หลุด4นะคะ รอบที่ผ่านมาเป็นอย่างไรคะทุกท่าน รอบที่ผ่านมาเลขออกอะไรคะ สูตรนี้อันนี้นะคะ รอบก่อนหน้านั้นเลขออก5 4 4 8 9 2ตัวล่าง ผลปรากฏว่าตัดได้9กับ4 4มา2ตัวบนแล้วก็9มาเลขล่างนะคะ เข้ากันแบบขนาดขเนยเลยนะคะ แล้วต่อมานะคะเลขที่ออกก็คือ9 7 9 2ตัวล่างออก6 1 7กับ9มาเลยนะคะสำหรับสูตรที่1สูตร2หลุด803เคยเดินดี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 หลุดเลยนะคะ กลายเป็นว่าถูก9 7 9 9 7แต่เลขล่างไม่มานะคะ มาต่อกันในรอบต่อมานะคะงวดที่17มกราไปใช้1กุมภานะคะทุกท่านนะ ใช้1กุมภาพันธ์ สูตรที่1ได้9ได้1ได้4สูตรที่2ได้8ได้0ได้3อีก ผลปรากฏว่าเลขตัดกันไม่ได้อีกแล้วนะคะเลขตัดกันไม่ได้ ดิฉันก็เลยประกบคู่ให้98 90 93ไล่หมดเลย แต่เข้าตรงเลขตรงนี้เราไม่ได้แบ่งหลัก10หลักหน่วยนะ ผลปรากฏว่าเลขที่ออกใน3ตัวบนของรางวัลที่1งวดที่ผ่านมาก็คือ063 2ตัวล่างออก09ปัดโต สวยงามอารามแท้แลเป็นวง <laughs> โอ้9ตัวนี้มาล่าง1ไม่มี4ไม่มี8ไม่มี0มี0มา110มา100แล้วก็10ล่าง ส่วน3ตัวนี้มา บนนะคะ ไม่มีแต่เลข6อยู่ตัวเดียวแค่นั้นเองแล้วผลปรากฏว่าเลขที่เราทำไว้นะคะก็เข้าในตัวนี้ อันนี้คือเข้าล่าง เลขบนมีไหม63 063ไม่มีนะคะมีแต่09ตัวเดียว ไปลุยกัน ลุยต่อไม่รอแล้วเด้อไปอย่ารอก็ไม่ต้องรอแล้วเด้อวางให้แล้วเด้อจัดเลยนะคะจัดเลย ดูเข้าๆเนาะ ก็น่าสนใจนะ อ่ะมา ฝากคำเตือนกันก่อนแล้วเรามาลุยกันให้ดูลุย ให้ถนัดเลยนะคะทุกท่านนะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะท่านใดชอบในการคิดคำนวณคิดเล่นๆคิดสนุกสนานก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องแบบ เฮ้ยต้องใช่ต้องเข้าต้องแม่นขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้ย้อนหลังดู2งวดนะคะงวดที่3จัดการไปได้เลยนะคะ อ่ะเรามาดู สูตรที่1เด่นบนล่าง3ตัว ตัด3เด่นบนล่าง3ตัวตัด2สูตร มาดูกันสูตรที่1ในรอบ30ธันวาไปส่งท้ายนะ ไปใช้ใน17มกราคมนะคะ <coughs> หน่วยบนคูณ2หน่วยบนคูณ2 4 2 8 8บวกหน่วยล่างเป็น9 8บวก9เป็น17ได้เลข7 7ไปบวกรหัส2กับ3 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12ได้7ได้9ได้2มาดูในส่วนสูตรที่2หน่วยบนคูณ2 4 2 8อ่ะ8บวก2เป็น10ได้0 0บวก3ได้3ผลปรากฏว่าตัดไม่ได้นะคะ ก็จะได้7ได้9ได้2ได้8ได้0แล้วก็ได้3 7 9 2 8 0 3ผลปรากฏเลขที่ออกในงวดวันที่17มกราคม67 1 0 5 9 7 9 105เอาหมดเลยเหรอเอาตั้ง6ตัวเลยใช่ไหม9 7 9 9 9 7 9 2ตัวล่างออก6 1 9 7 9 6 1 3ตัวเลย รอบนี้7กับ9มา สูตรนี้หลุด ไปต่อนะคะมาดูกันต่อในรอบวันที่17มกราไปใช้1กุมภา9 2 18 8ไปบวก1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้1 1บวก3เป็น4ได้9ได้1ได้4สูตร2ค่ะ หน่วยบนคูณ2นะคะหน่วยบนคูณ2 9 2 18 8บวก2เป็น10ได้0 0บวก3ได้3ได้มาอีกแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นยังไงรอบนี้9 1 4 8 0 3ไม่ตรงนะคะไม่ตรง ตัวเลขของเราก็จะเป็น9 1 4 8 0 3ผลปรากฏว่า งวดวันที่1กุมภาพันธ์67 607 063 09นี่ค่ะเลขออก3ตัวบนและ2ตัวล่าง ผลปรากฏว่า063 0ตัวเนี้ยออกบนออกล่างเลย2เด้ง3ไปด้วย ส่วน9ตัวนี้ มาเลขล่าง ไม่ธรรมดา รอบนี้2ตัวล่างเข้า รอบนี้3ตัวบนเข้า ต่อมาก็จะเป็นชุดนี้ นี่ค่ะ ตามนี้นะคะนี่คือเลขออก นี่คือเลขออกนะ อันนี้ตัวที่ได้นะคะ มาเรามาดูในรอบดีๆกันดีกว่า11กุมภานะคะ1กุมภาไปใช้16กุมภา 3คูณ2 3 2เป็น6 3 2เป็น6 6บวก9เป็น15เลข5มาตอนเปื้อนเลยตอนนี้5บวก2ได้7 7บวก3เป็น10ได้0ส่วนสูตรที่2หน่วยบนคูณ2 3 2เป็น6 6บวก2เป็น2 6บวก2ได้8 8บวก3เป็น11ได้1ได้6ได้8ได้1ว้าไม่ตรงกันอีกแล้ว ตัดไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกท่านนะ ก็จะเป็น5 7 0 6 8 1 6บวก2ได้8 8บวก3เป็น11 6 8 1อันนี้ก็คือเด่น10หน่วยบน เด่น8หน่วยบน เมื่อกี้ดิฉันเขียนผิดนะคะทุกท่านนะ ดิฉันว่าจะเขียนเด่นบนล่างไปเขียนเด่น10หน่วยบน อ่ะจับคู่กันเลยดีกว่า คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้570นะคะแล้วก็681ตัวเลขไม่ตรงกันจับคู่ชุดไปเลย จับคู่ก็จะจับแบบนี้นะคะจับรวมนะคะทุกท่านนะดิฉันจะจับรวมให้เลยนะ 57 50 56 58 51 57 50 56 58 51 57 50 56 58 51 70 76 78 71 06 08 01 06 08 01 06 08 01 68 61 81 ตัวเลขก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ อันนี้ก็คือ ตำได้เลยคือบนล่าง เป็นบนล่างเลยนะคะทุกท่านนะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะคะ0457 แต้มค่ะมาดูกัน ตัวไหนชนแต้มมีไหม อันนี้คือแต้มล่างนะดิฉันจะชนแต้มล่างก่อน 0457 5 0 4 5 7 แต้ม2 5 6 แต้ม1 5 8 แต้ม3 5 1 แต้ม6 5 7 0 แต้ม7 7 6 แต้ม3 7 8 แต้ม5 7 1 แต้ม8 0 6 แต้ม6ก็ไม่มี08ไม่มี01ก็ไม่มี68 แต้ม4 6 1 แต้ม7 8 1 แต้ม9มีชนแต้มอยู่แค่0 5 0 7 0 7 8 6 8 6 1นะคะ อันนี้คือ ล่างนะ ดิฉัน ชนแต้มล่างนะคะ ก็จะมีตัวชนอยู่ กี่ตัวเราเมื่อกี้นี้ 6 7 0 6 7 0 3 6 0 3 6อันนี้ไม่มี3ชุดนี้ก็คือเดินบนล่างนะคะ ที่ผ่านมาการันตีได้เลยว่ายังเอาอยู่นะงวดที่แล้ว9 1 4 8 0 3 9ไปอยู่ล่าง0 6 3 0 9อ่ะแคปเลยค่ะมีแค่นี้แหละ เป็น2ตัวล่างและ2ตัวบนนะคะ เด่นบนล่าง ตัดออกมาได้เลขแค่นี้ ตัดไม่ได้นะคะ ก็เลยจับคู่ทั้งหมดเลย มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ทั้งหมดมี6เหลือ4ก็คือ3 4 5กับ6มีแล้ว7มีแล้ว8แล้วก็9 0มีแล้ว4อ่ะถ้ามันจะถูกยังไงก็ถูกนะคะทุกท่านนะบนล่างนะ ที่ขีดเมื่อกี้นี่ก็คือเลขล่างนี่ชนเลขแต้ม50 70 78 68 61เน้นอยู่แค่นี้ขอให้โชคดีค่ะ1 2 3 4 5เน้นค่าคู่ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกท่านนะถ้าเลขดับ0 4 5 7ไม่ถูก ตัวที่จะมาที่น่าสนใจก็คือ06ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจอ่ะโชคดีนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ